เสือของเราเนี่ยเป็นเสือที่อยู่ในท่าตะปบทรัพย์ อ่าเป็นในเสือที่ว่าในท่าตะปบทรัพย์เป็นเสือที่กำลังตะปบเหยื่อทั้งสองมือ
อืม ครับ ครับ
อ่าตะปบเหยื่อทั้งสองมือที่ข้างล่างเนี่ยเราก็จะมีเคล็ดพวกแก้วแหวนเงินทองการพนัน
อ๋อ ตะปบทรัพย์อืม
อ่าก็คือทรัพย์ทุกอย่างอ่า
อืมอืม
ค่ะ
เป็นการตะปบทรัพย์ทุกอย่าง
ครับ
เนื้อเนี่ยที่สร้างเนี่ยเป็นเนื้อที่เอาแผ่นเนื้อนวโลหะมหาชนวน
อืม
มาหลอมและรีดเป็นแผ่น
อืมอืม
อืม
แล้วลงหัวใจเสือสิบสองตระกูลก็คือเสือทั้งสิบสองเดือน
อ๋อ อ๋อที่อาจารย์เมื่อกี้บอก
อ่า
อืม
เสือแต่ละแบบแต่ละเดือนไม่เหมือนกันอืมอืม
ใช่เสือเสือทั้งสิบสองเดือน
ค่ะ
อืม
ก็คือเสือสิบสองตระกูลเนี่ย
ครับ
ลงแล้วก็เอามาหลอมเป็นชนวนมวลสารในการสร้างเสือตะปบทรัพย์
ค่ะ
อืมอืม
ด้านล่างเนี่ย ก็ยังมีเอามาอ่าคว้านก้นให้กวง
อ้าวอุด
ใช่
อ่าคว้านก้นให้กวงแล้วก็อุดผง
ของ อืม
ผงในที่นี้ก็คือผงเถ้าเสือเหลือง
เท่าเสือ
อืม
ก็คือที่ไอตัวกระดูกกับเนื้อ
อ๋อ
ของสางที่
สาง
ค่ะ
เราเอาออกคราวที่แล้วนี่แหละอ่าเป็นเถ้าเสือก็คือวิชาวิชาการสร้างเสือครบอาการสามสอง
อ่าอ่า อืมอืมอืม
มันก็จะใช้เสือทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวกะโหลกขนเล็บหนังเลือดทุกอย่าง
เท่ากับมีอยู่ในเนี้ยครบเลยอาการครบ
อ่ามาอยู่ในนี้รวมถึงผงมวลสารอาถรรพ์
ค่ะ
อืม
ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอ่าน้ำมันเสือ
อืม
อ่าตั้งแต่ยุคอาจารย์ทองเท่าอ่าน้ำน้ำมันเสือหลวงพ่อเปิ่น
อืม พอเปิ่นอ่า
น้ำมันเสือเกจิอาจารย์หลายๆหลายๆอาจารย์เลยที่ที่เกี่ยวกับเรื่องเสือ
อืมอืม เสืออ่า
รวมถึงแผ่นหนังเสือด้วย
มีแผ่นหนังเสือด้วย
อ่าแผ่นหนังเสือที่เป็นตะกรุดต่างๆเนี่ย เราก็ได้เอามาแปรธาตุโดยการเผาให้เป็นเถ้าหนังเสือ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อืม
ตามหลักวิชาของพม่า
อืมอืม
ในการสร้างยาเสือ
ยาเสืออ่า
อ่าพม่าเนี่ยเขาจะไม่ทำเป็นโลหะแต่เขาจะทำเป็นเนื้อว่าน
เป็นยาอ่าโอ
ค่ะ
โดยการเอาผงเถ้าอังคารเสือทั้งหมดคือเถ้ากระดูกเสือทั้งหมดอ่ะ
เค อืม
มาเผาแล้วก็หลอมจะเป็นขี้เถ้า
อืม
อ่าแล้วก็ผสมกับของอาถรรพ์แล้วก็ปั้นเป็นรูปเสือ
อ๋อปั้นเป็นตัวเลย
อืม
อ่าปั้นเป็นตัวเสือเลยหายากหายากมากหายากมากคราวนี้
เนี่ยนะ อ๋อ อ๋อ
เราก็ได้รวบรวมชนวนมวลสารที่เป็นผงทั้งหมดเหมือนกัน
ครับ
เอามาอุดที่ใต้เสือ
อืมอุด
อืม
อ่ามาอุดที่ใต้เสือเนี่ยแล้วก็มีแผ่นแปะปิด
ตรงนี้อ่า อืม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 
ข้างล่างเสือนี่ก็เป็นยันกำเนิด
ยันตรงกำเนิด
ยันตัวเนี้ยจะเป็นยันที่เราจะเห็นที่เขาเรียกยันกอหญ้า
อ่า
ค่ะ
ที่อยู่ใต้เสือหลวงพ่อปานพระบางเฮีย
หลวงพ่อปาน อ่า
และยันตัวนี้นะยังเป็นยันกำเนิดที่อาจารย์ทองวัดสำเภาเชยใช้ติดตัวเลยเป็นยันประจำตัวอาจารย์ทอง
อืม อ๋อยันตัวนี้เลยใช่ยัน
อ่ายันตัวนี้เลยลือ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 นี่ก็คือเป็นยันที่อยู่รอบเสือทั้งหมด
อ๋อ อ๋อ
อ่าตามวิชาของ อ่าสายหลวงพ่อปานวัด
อืม
ค่ะ
บางเฮีย
อืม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 
เขาก็จะมีการอัญเชิญเทวดาลงตัวเสือ
ครับ
อ่าโดยการที่ในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะมีอักขระเลขยันกำกับ
อ่าอ่าอ่าอา
อ่าแต่ในตัวนี้ไม่มี
อ๋อไม่มี
อืม
อ่าแต่เราเนี่ยได้ลงไปในแผ่น
อืม
อ่าลงไปในแผ่นยันต่างๆที่เราใส่ลงไป
แผ่นชนวน ครับ
แต่เวลาเราเสกเนี่ยเราต้องเรียกอาการสามสิบสองเหมือนเสือหลวงพ่อปาน
ยังไงอาจารย์
อ๋อ
ยกตัวอย่างใต้คางเนี่ยใต้คางเสือเนี่ย
อ่าใต้คาง
เขาจะอัญเชิญเทวดา
อ๋อ
อ่ามาอยู่ในตัวเสือ ถ้าเป็นหลวงพ่อปานเดี๋ยวเราจะเห็นว่าเขาลงเลขหก
อ๋อ เลขหกอ่า
อ่าแต่เราเนี่ยไม่ได้ลงเลขหกแต่เราใช้คาถาที่เสกเลขหก
ลงไป
ในการลงเสือหลวงพ่อ
เพิ่มการอัญเชิญ
อ่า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 
ปานเนี่ย อ่าในการเสกอัญเชิญเทวดาประจำตำแหน่งบนตัวเสือ
อ่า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 
วิชาเสือหลวงพ่อปานเนี่ยเขาไม่ใช่เท่าแต่ลงเลขการลงเลขเป็นการอัญเชิญเทวดาในแต่ละอย่าง
อ๋อ
มาอยู่ในเสือ
ถึงว่าจะมีเลขสองเลขนู่นเลขนี้ใช่ไหม
เลขหก
ใช่
อาจารย์
เลขเจ็ด
ใช่ใช่แต่เลขที่เยอะที่สุดในตัวเสือคือเลขเจ็ด
อ๋อ เลขเจ็ดอ่า
อ่าก็คือสัตตนาเคนาคทั้งเจ็ดตระกูล
นางเจ็ดตะโกน
อืม
อัญเชิญนาคทั้งเจ็ดตระกูลมาเป็นกำลัง
เลขเจ็ดของพ่อปานเลขเจ็ดไทยนะ
เลขเจ็ดไทยอ่า
อ่าเลขเจ็ดไทยนะโอเค
ก็คือเป็นตัวแทนแห่งการอัญเชิญนาคทั้งเจ็ดตระกูล
อืม
มาเป็นกำลังเราจะเห็นว่าเลขเจ็ดไทยในเสือหลวงพ่อปานจะอยู่ที่ขา
อ่าใช่ใช่
อ่าจะอยู่ที่ขาเป็นหลักเลยก็คือขาทั้งสี่เท้า
อ่าจะอยู่ที่ขา อ่าอ่า
ก็คือเป็นการอัญเชิญกำลังของพญานาค อ่ามาอยู่ในเสือ
อ๋อ อ๋อ
อัญเชิญกำลังของอ่า เพชรฉลูกันนะมาอยู่ในเสือ
เพชรฉลูกันอืมอืมอืม
อืม
อัญเชิญกำลังของพระศิวะ
อืม
ก็คือพระอิศวรมาอยู่ในเสือ
มันจะเสืออ่า
อืม
อ่าอัญเชิญ กำลังของ พระแม่โพธิ์ศพ
อืม
มาอยู่ในเสือหมายถึงการกินไม่อดที่ท้องเสือหลวงพ่อปานเนี่ย
ค่ะ
อ้วนๆอ่ามีเลขสี่อีกอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
จะมีเลขสี่ไทยสองตัว อ่ามีเลขสี่ไทยสองตัว ตัวสี่สี่ตัวหนึ่งแทนแม่โพธิ์ศพ
อ่าเลขสี่ตัวหนึ่ง
อ่าสี่ตัวหนึ่งแทนแม่คงคา
อ๋อ
อ่าก็คือ
อ๋อมีข้าวมีน้ำเลย
จริงๆแล้วเลขตามตัวเสือทั้งหมดอ่ะเป็นสูตรในการเสก
อ๋อ
อ่าเป็นสูตรในการเสกเสือด้วยแต่คราวนี้เราเห็นแต่ในตำรา
เออเออ อืมอืมอืม
อ่าเพราะเราไม่ได้เรียนกันตกทอดมา
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
อ่าเราเห็นในตำราแต่ว่าบ้านเราเนี่ย อ่าเรียนวิชาสายเสือหลวงพ่อปานตกทอดกันมาในตระกูลเลยทีเด็ดมาเลยในเสือรุ่นเนี้ยคือใส่ลูกกอกเสือโคร่งของหลวงพ่อปาน
ของหลวงพ่อปานโอ้โหชิบหาย
ก็คือเอาลูกกอกเสือโคร่งเนี่ยเราได้เอาลูกกอกเสือโคร่งมาแปรธาตุโดยการทำการสตุก็คือเผาจนเป็นผงและบดเลย
อืม
เพื่อ
อืม
อืม
เอามาเป็นมวลสารในการทำเสือ
ก็คือเสือทุกตัวรุ่นเนี่ยจะมีมวลอัฐิอยู่มวลสารอยู่
มีลูกกอกเสือโคร่งของหลวงพ่อปานเลยเป็นลูกกอกเสือโคร่งเลย
อืม
แล้วก็มีเสือที่อาจารย์บอกที่เอามาทำเป็นสางเสือของอาจารย์นั้น
มีเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานฝนบดฝนลงไปด้วยนะ
โอ้โห
อ่าหลวงพ่อปานหลวงพ่อนกนี่เราฝนใส่ลงไปหมด
ต้องมีขนเสือด้วยอาจารย์
ก็คือมีทุกอย่างอะของ
มีทุก
ใช่
ที่เสือ
อย่าง
ขนเสือก็ต้องเห็น
เสือหลวงพ่อโชติวัตโนที่เป็นเนื้อ
อ่าอ่าอ่า
เราก็ตะไบใส่หมดนะ
อ
อ๋
อ่าเราก็
ืม
อ
สบายตะไบใส่หมดแล้วซองเลยจะเห็นแล้วก็ใส่ขนเสือ
มีขนเสือด้วย
ก็ขนเสือกับขนสางที่ว่าน่ะ
อ
อ๋
ื
อ่าขนเสือ
ม
อ
ขนสางคือใส่ครบอาการสารสองตำราเสือเป้งๆเลย
ถ้างี้จะบอกเงี้ยว่าเสือตำรา
ถ้ามึงหาซื้อเสือพระปาไม่ได้มึงใช้เนี่ย
ก็คือตำราหลวงพ่อปานเนี่ยแหละก็อยู่ตกทอดมาถึงอยู่ในตระกูลของอาจารย์แขกนี่แหละใช่ไหมอาจารย์ถ้าพูดง่ายๆอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ ถ้ากำลังจะบอกว่าถ้ามึงเป็นคนชอบเสือ
แล้วนี้ อ่า
มึงมีตังสามล้านมึงซื้อเสือหลวงพ่อปานยังไม่รู้ว่าแท้ไหมนะ
ใช่ตอนนี้คือตอนนี้ซื้อหลวงพ่อปานเราไม่รู้เลยว่าแทนเออใช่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 
ยังไม่รู้ว่าแท้ไหมนะ อ่าแต่ถ้ามึงเนี่ยมึงเช่าวัตถุมงคลเสือชุดเนี่ยเหมือนมึงเสือหลวงพ่อปานเลย
เพราะว่า
คือคาถาที่เสกอ่ะมันอัญเชิญกำลังของเทวดาลงไปอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแก้แก้อาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำ
ต้องการเรื่องอะไรมีทุกอย่างในนี้
มึงเจอคุณไสยเนี่ยมึงจะได้ยินว่าวัวธนูสามารถปราบคุณไสยได้
อ่าใช่ใช่
ใช่
อันนี้ก็เป็นเสือพยนต์
อ๋อก็ปรับได้เหมือนกัน
ก็เหมือนกันนะไม่ต่างไม่ต่างจากวัวธนู
อ่า อ่า
อ่าในเรื่องของโภคทรัพย์มึงไม่ต้องกลัวสุดสุดแน่นอน
เสือนอนกินอ่า
สุดแน่นอนในเรื่องของการแข่งขันสุด
อ่า สูตรอีก
อ่าสุดแน่นอน
อำนาจบารมีก็ได้อีก
อ๋อแน่นอนเสือมันมีอำนาจอยู่แล้วเป็น
แน่นอนอันนั้นได้แน่นอน
เออ
เมตตามหานิยมในตัวเองอยู่แล้ว
เสน่ห์ก็ได้อีก
ทุกเรื่อง
และได้เรื่องเงินด้วยเพราะกำลังตะปบ
อ่า ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองโชคลาภเน้น
ระบบทรัพย์ อืม
ใช่
คือเราเสกด้วยองค์การพญาเสือเฒ่าเสกด้วยองค์การพญาเสือเหลือง
เสือเฒ่าเสือเหลือง
อ่าเสกด้วยพญาเสือสมิง อ่าแล้วก็เสกด้วยตำนานเชิญการเชิญเทวดาลงเสือ
อืม
อ่าลงไปในตัวเสือทั้งหมด
อืม ครับ
อ่าและที่สำคัญคือสุดท้ายเนี่ยเสกด้วยบนเสือนอนกินด้วย
โอ
เสือนอน้กินสำคัญอ่าอ่า
อ่ามนเสือนอนกินด้วย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเสือตัวเนี้ยมีทุกอย่างครบเลย
มีทุกอย่างอ่า
นิดหนึ่งต้องมีสมาชิกถามว่าแล้วถ้าปีเขาชงกับปีเสือ
ไม่มีผล
ไม่มีผลใช่ไหมคะ
ไม่มีผลอืมอืม
ไม่มีผลไม่มีผล คาถาก็ เดี๋ยวทำใบฝอยให้ด้วย
อ่ามีใบฝอย
อืม
อ่ามี
นะ
มีใบฝอย
ใบฝอยการใช้ด้วยเพราะอันนี้มันจะใช้ได้พิสดารแล้วก็
อ่าโอเค
ค่ะ
เป็นคาถาเสือที่ใช้กับเสือรุ่นนี้โดยเฉพาะด้วย
ใช้เฉพาะรุ่นนี้ด้วย
อืม
ใช้กับเฉพาะรุ่นนี้เลย
โอ้โห
รันเลข
รันเลข
และเลขให้ด้วย
มี
รันเลขรันโค้ด
รันโค้ดโอเค
อ่าเป็นเนื้อนวชนวนล้วนๆไม่ใส่อย่างอื่น
อ่าโอเคโอเค
แล้วก็ใส่เป็นเนื้อนวชนวนที่ใส่ทองแดงฟ้าผ่าสุด
ปราบทุกอย่างใช่ไหม
ปราบ ล้าง
มหา
อาจารย์
ทุกอย่าง
ปราบรับประกันว่าราบเรียบ
อืม